ป่าชายเลนในพระราชดำริ หญ้าทะเล พืชน้ำสำคัญที่ดูคล้ายพรมสีเขียวที่พลิ้วไหวอยู่ใต้ทะเล ที่กระบวนการสังเคราะห์แสงของมันให้อาหารและออกซิเจนแก่สิ่งมีชีวิต มันจึงเป็นบ้านที่อยู่อาศัยหลบภัยและอนุบาลตัวอ่อนของกุ้ง หอย ปูปลา และที่ทำกินของพยูนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแห่งท้องทะเล ความอุดมสมบูรณ์ของหญ้าทะเลเป็นตัวชี้วัดการฟื้นคืนของระบบนิเวศป่าชายเลน แหล่งอาหารหลักของผู้คนและสรรพชีวิต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงมีความห่วงใยอย่างยิ่ง ทรงมีพระราชดำรัสความตอนหนึ่งไว้ว่า ให้ดูแลสภาพป่าของชายเลนให้ดีที่สุด เนื่องจากมีประโยชน์หลายประการ อาทิ ช่วยกรองน้ำเสียที่จะไหลลงสู่ทะเล เป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำตามธรรมชาติ และเป็นแนวบังลมพายุจากทะเลที่พัดเข้าสู่ชายฝั่ง นอกจากนั้น ชาวบ้านยังได้ใช้ไม้โกงกางที่ขึ้นอยู่ในบริเวณป่าชายเลนทำฟืนได้อีกด้วย ณ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดจันทบุรี ซึ่งพระองค์ทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เพื่อทรงศึกษาวิจัยหาแนวทางอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและพัฒนาชายฝั่งทะเล ตลอดเวลาที่ผ่านมาหลายสิบปี ระบบนิเวศป่าชายเลนอ่าวคุ้งกระเบนได้ฟื้นคืนมาอย่างต่อเนื่อง วันนี้พยูนได้กลับคืนสู่ท้องน้ำอ่าวคุ้งกระเบนถิ่นที่อยู่อาศัยเดิม พระองค์ทรงให้ความสำคัญต่อชีวิตความเป็นอยู่ในพื้นที่ ทรงมุ่งเน้นการบริหารจัดการที่ให้ความสำคัญกับพื้นที่ และแนวทางการพัฒนาจนช่วยเหลือชาวบ้านได้ในระยะยาว เช่น การศึกษาการเลี้ยงกุ้งกุลาดำ การทำฟาร์มหอยนางรม หอยแมลงภู่ และปลาต่างๆ โดยไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ทรงมีพระราชดำริให้มีการถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคโนโลยีแก่ราษฎร ให้สามารถประกอบอาชีพเลี้ยงครอบครัวให้อยู่ดีกินดี ด้วยความเข้าพระราชหฤทัยในวงจรธรรมชาติอย่างลึกซึ้งและทรงห่วงใยชีวิตของราษฎรเหนือสิ่งอื่นใด พระองค์ได้พระราชทานแนวทางการฟื้นฟูระบบนิเวศทุกระบบให้สอดคล้องสัมพันธ์กัน ตั้งแต่การฟื้นฟูป่าต้นน้ำ ป่าไม้ เพื่อรักษาระบบนิเวศภูเขา การรักษาป่าชายเลน และฟื้นฟูทรัพยากรท้องทะเล ตลอดเวลา เจ็ดสิบ ปี ที่พระองค์มิเคยทรงว่างเว้นจากการทรงงานเพื่อราษฎร ทรงเป็นแบบอย่างที่กระตุ้นให้มนุษย์เห็นคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แนวพระราชดำริของพระองค์ได้เป็นสิ่งเตือนใจให้มวลมนุษยชาติได้ตระหนักถึงภัยพิบัติจากการทำลายทรัพยากรธรรมชาติในอนาคต และแนวทางการปฏิบัติเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน